สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเมนูที่มีชื่อว่าแกงรัญจวนนะฮะ แกงนี้จะเป็นแกงที่ค่อนข้างโบราณนิดนึงนะฮะ เป็นของ หม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์นะฮะ ท่านเขียนเอาไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะฮะว่าท่านได้สูตรนี้เนี่ยมาจาก คุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่าเนี่ยนะฮะไม่ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ คือท่านก็ได้สอนว่า <coughs> อย่าไปทิ้งของอะไรนะฮะ ต้องใช้ พวกวัตถุดิบให้มีค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย มีวันหนึ่งแกงกะปิพวกกะปิเหลือ แล้วก็เนื้อเนี่ยที่ทำกับข้าวต่างๆ อย่างพวกแกงหรือว่าต้มอะไรเงี้ย เหลือแล้วก็หมดมื้อนั้นแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาส่วนเนื้อเนี่ยนะฮะที่มีความสำคัญกับน้ำพริกกะปินะฮะ ที่ทานกับผักสดหรือว่าข้าวอะไรไปแล้วเนี่ย เอามารวมเข้าด้วยกันครับ มาต้มกับ เนื้อทำปรุงรสให้มันเป็นสามรสนิดนึงกับกะปิรสที่มันมีความอร่อยอยู่แล้วเนี่ย อร่อยเข้าไปใหญ่ฮะ ได้ซดน้ำร้อนๆนะฮะ หอมสมุนไพรต่างๆนะฮะ รสชาติดี จึงทำให้เกิดเป็นชื่อแกงรัญจวนขึ้นมานะฮะ ถ้างั้นเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ แกงรัญจวนนะครับ ดั้งเดิมเลยเนี่ยเขาก็จะใช้เนื้ออยู่แล้วนะครับ แต่ทางบ้านเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนเป็นหมูไก่ หรือจะลองเป็นพวกอาหารทะเลดูก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ แต่วันนี้ผมจะทำเป็นแบบของแท้ดั้งเดิมตามสูตรท่านเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นเนื้อนั่นเอง น้ำพริกกะปิครับ น้ำพริกกะปิเนี่ยจะมีสูตรอยู่ในเว็บไซต์ของเราอยู่แล้วนะฮะ ทางบ้านสามารถไปเปิดหาสูตรดูได้เลยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดผมบอกเนี่ยมันอาจจะเยอะไปสักนิดนึงสำหรับทางบ้านเนาะ ถ้าทางบ้านเหลือแบบว่าก้น ตำแล้วก็เหลือก้นครกนิดนึงก็เก็บไว้นะฮะ อันนี้ก็ เป็นกระเทียมไทยครับ น้ำมะนาวไว้ปรุงรสชาติเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ พริกขี้หนูสวนนะฮะ เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะฮะ แล้วถ้าเกิดอาจจะมีน้ำปลาเพิ่มเข้าไปได้ด้วย ถ้าเกิดน้ำพริกกะปิของเราเนี่ยมันยังไม่เค็มพอนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ใบโหระพาครับ กับตะไคร้ซอยเท่านั้นเอง อาจจะไม่ต้องเพิ่มอะไรมากไปกว่านี้ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะฮะ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ มาถึงขั้นตอนการทำกันแล้วนะครับ ไม่ยากเลย ตรงนี้เนี่ยเนื้อเนี่ยผมได้เป็นเนื้อที่หมักเอาไว้แล้วนะฮะ ข้ามคืนเลยตั้งแต่เมื่อคืน เพราะฉะนั้นนุ่มแน่นอนครับ ผมไม่จำเป็นจะต้องเคี่ยวนาน แต่ทางบ้านถ้าเกิดใช้เป็นพวก เนื้อน่องลายหรือว่าเนื้อที่ไม่ได้หมักเนี่ย ก็จะเคี่ยวกับน้ำสักนิดนึงนะฮะ ไอ้ตรงตะไคร้ที่เรา ซอยเนี่ยก็ไว้ใส่ แต่ว่าไอ้ส่วนที่เราดึงๆเนี่ยเอามาต้มได้นะ เราค่อยดึงออกทีหลังนะฮะ ก็จะได้กลิ่นมันเหมือนกัน ผมจะต้มให้เนื้อสุกสักนิดนึงนะฮะผมก็จะเร่งไฟให้แรง ระหว่างนี้ครับเรามาดูที่กะปินะ กะปิเนี่ยครับเป็นตัวที่สำคัญที่สุดของแกงนี้เพราะว่าถ้ารสชาติเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะ ใส่ลงไปในแกงปรุงอีกนิดนึงหรือไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ก็อร่อยละแล้วก็ถ้าเป็นกะปิดีนะฮะคือในน้ำพริกกะปิเนี่ยถ้าเขาใช้กะปิที่ดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะไม่เค็มจัดของรสกะปิ ที่ไม่ใช่ที่แบบกะปิราคาถูกหรือกะปิที่ไม่ได้คุณภาพนะ อันนั้นมันก็จะทำให้แกงเราเสียเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับกะปิที่ท่านได้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะใส่ <coughs> น้ำพริกกะปิลงไปเลยนะฮะ นิดนึง ตะไคร้ครับผมจะใส่ไปเกือบหมดนะฮะ แล้วก็เหลือนิดนึงเอาไว้แบบว่าแต่งจานนิดนึงนะเอาไว้โรยกัน นะฮะ กระเทียมผมก็จะบุบนิดนึงนะฮะ แล้วก็ กระเทียมเนี่ยผมก็จะบุบนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลย เพื่อเพิ่มให้มันดูมีอะไรนะฮะไม่เป็นแบบว่าแกงน้ำใสๆมีแต่ตะไคร้กับเนื้ออะไรเงี้ย เพิ่มเข้าไปด้วย พริกครับ อันนี้เราโชคดีมากเลยที่มีพริกอยู่ในน้ำพริกกะปิแล้ว นะฮะแล้วถ้าเกิดทางบ้านไม่ต้องการเผ็ด มากเกินไปเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ พอต้มเนื้อจนสุกนะครับ ชิมรสชาติครับเอาให้ได้สามรสครับถึงห้ารสก็ได้ ก็มีเปรี้ยวเค็มหวานนะฮะกลมกล่อมกำลังดีแล้วก็หอมโหระพา นะฮะเราจะรอให้น้ำเดือดนิดนึง <coughs> เราก็ใส่โหระพาลงไป นะครับ แล้วก็ปิดไฟครับเป็นอันใช้ได้ครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการจัดจานกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกงรัญจวนของเรานะฮะอันนี้ผมจะมีโหระพาเหลือนิดนึงใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะ หอมๆ แล้วก็จะมี วางเนื้อลงไปก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็บีบมะนาวใส่ไปทีหลังนะ นิดนึงเพราะว่าในน้ำพริกกะปิเนี่ยมีมะนาวแล้วก็จริงแต่ว่าพอเราไปต้มนานๆเนี่ยนะฮะ ความเปรี้ยวมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นเราจะมาบีบใส่ทีหลังอย่างนี้เนาะ นะครับแล้วก็เทน้ำร้อนๆเนี่ยลงไป กระเทียมที่ยังนอนก้นอยู่เนี่ยเราก็ตักมันขึ้นมานิดนึง ทั้งกระเทียมทั้งตะไคร้ นะ <coughs> แล้วก็เพื่อความสวยงามนะครับผมจะเพิ่มตะไคร้ลงไปตอนสุดท้ายอีกนิดนึง เพื่อความสวยงาม ยอดโหระพาที่เหลือนะครับอีกนิดนึงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับง่ายมากเลยใช่ไหมขอแค่มีน้ำพริกกะปินะเหลืออยู่หรือว่าถ้าเกิดตำใหม่เนี่ยแล้วอาจจะเหลือก้นครกไว้หรือว่าแบ่งเอาไว้นะฮะเอาไว้ทำแกงรัญจวนเงี้ยล่ะ ลองทำดูนะฮะอัตราส่วนไม่ยากเลยลองดูที่เว็บไซต์ของเรานะ FoodTravel ดอท ที วี นะฮะมีทั้งสูตรแกงรัญจวนแล้วน้ำพริกกะปิด้วยวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ